การตลาดแบบเรียกร้องความสนใจคุณจะไม่ได้ไปต่อจากที่ TikTok มีการอัปเดตกฎล่าสุด ทุกคนเคยเห็นไหมคอนเทนต์แนวประมาณว่าเอาลูกมาไลฟ์สดเอาลูกมาบอกว่าเนี่ยลูกไม่สบาย ไปจ่ายค่ายงค่ายาแล้วช่วยซื้อสินค้าหน่อยได้ไหมคอนเทนต์แบบนี้เอาจริงๆทำเงินได้เยอะมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้ทาง TikTok อ่ะเขาประกาศมาล่าสุดว่าเขาไม่อนุญาตให้ใครที่ทำลักษณะขอความเห็นใจให้ซื้อสินค้าได้ไปต่อในปี หกเก้า แล้ว ทุกคนดูนะ การตลาดเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจเพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเห็นใจหรือสงสาร และขอให้ช่วยซื้อสินค้า อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราจะถือว่าเป็นการละเมิดนโยบายของแพลตฟอร์มบัญชีของคุณอาจได้รับการลงโทษ โดยการละเมิดซ้ำๆจะส่งผลให้ได้รับการลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเอง ทุกคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมที่ทาง TikTok เขามีการแบนเรื่องนี้ เพราะเอาจริงๆนะมันก็มองได้หลายมุมเนาะ บางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยเราเป็นเมืองพุทธเราก็ต้องแบบช่วยเหลือกัน หรือการทำแบบนี้มันเป็นการทำให้เกิดมิจฉาชีพได้เหมือนกันนะ ใช้คนป่วยใช้เด็กเนี่ยมาเป็นเครื่องมือหากิน ใครมีความเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์แชร์หน่อยได้ไหมครับ